เคยไหมครับ แค่คนพูดไม่เข้าหู เราก็รู้สึกเหมือน ใจมันเดือดขึ้นมาทันที บางครั้งขับรถอยู่ดีๆ มีคนปาดหน้า แทบอยากบีบแตรไล่ หรือบางวัน แค่เจอใครพูดจาไม่น่าฟัง เราก็ทั้งหงุดหงิด ทั้งหัวร้อนทั้งวัน ผมเองก็เคยเป็นคนแบบนั้นครับ โกรธง่าย ใจร้อน ถึงขั้นที่คนรอบข้างเริ่มอยู่ห่างๆ ทุกครั้งที่มีปัญหา ผมมักคิดว่า เขาทำให้ฉันโกรธ แต่พอเวลาผ่านไป ผมได้พบกับหลักธรรมข้อหนึ่ง ที่เปลี่ยนความคิดผมไปทั้งชีวิต วันนั้น ผมมีโอกาสไปนั่งฟังพระอาจารย์รูปหนึ่งเทศน์ท่านพูดธรรมะสั้นๆ แต่ฟังแล้วเหมือนโดนใจเข้าไปเต็มๆ ท่านบอกว่า คนที่โกรธง่าย ใจร้อน คือคนที่กำลังเผาใจตัวเองทุกวัน โดยไม่รู้ตัว แล้วท่านก็พูดต่อว่า ถ้ารู้ว่าความโกรธมันร้อน แล้วเรายังจะเอาใจไปแช่ไว้ในไฟนั้นทำไมล่ะ ตอนนั้นผมนิ่งไปเลยครับ มันใช่เลย หลังจากนั้น ท่านก็สอนหลักธรรมข้อหนึ่ง ที่ผมทำให้ผมเข้าใจลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น เมตตา คำธรรมะง่ายๆ ที่ใครก็เคยได้ยิน แต่ผมเพิ่งรู้ว่ามันเปลี่ยนใจคนได้จริงๆ ในพุทธศาสนามีคำกล่าวว่า เมตตาย่อมดับความโกรธได้ เหมือนน้ำเย็น ดับไฟร้อน หลังจากนั้น ผมเริ่มฝึกเมตตาง่ายๆ ด้วยวิธีแบบนี้ครับ เมื่อพบเจอเหตุการณ์ที่ทำให้เราหงุดหงิดหรือโมโห ใช้ความเมตตาให้คิดถึงใจเขาใจเรา วันแรกที่ลองทำ มีคนขับรถปาดหน้าแบบแรงมาก ตอนนั้นผมหายใจลึกๆ แล้วคิดว่า เขาอาจรีบไปหาคนป่วย หรือมีเรื่องร้อนใจอยู่ก็ได้ ขอให้เขาปลอดภัยเถอะ บอกตามตรง ตอนแรกก็ยังหงุดหงิดอยู่บ้างนะครับ แต่รู้ไหมครับ ความรู้สึกโกรธที่เคยติดค้างอยู่ทั้งวัน มันจางหายไปในไม่กี่นาที วันหนึ่ง เพื่อนร่วมงานพูดใส่ผมแรงมาก แต่ครั้งนี้ ผมไม่สวนกลับ ผมมองหน้าเขา แล้วภาวนาในใจเบาๆว่า เขาอาจเหนื่อยกับเรื่องที่บ้าน ขอให้เขาใจเย็นลง ผมไม่รู้ว่าเขาจะรู้สึกยังไง แต่ใจผมไม่เดือดแบบที่เคยเป็น หลายคนคิดว่า เมตตาคือการอ่อนแอ ยอมให้คนอื่นเอาเปรียบ แต่จริงๆ แล้ว การไม่โกรธ ไม่สวนกลับ คือพลังของคนใจแข็งที่ควบคุมตัวเองได้ ใครๆ ก็โกรธได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะใจเย็นได้ในเวลาที่ควรจะโกรธ ถ้าคุณเป็นคนโกรธง่าย ใจร้อน ลองฝึกแบบนี้นะครับ หนึ่ง หายใจลึกๆ สาม ครั้งก่อนตอบโต้ ให้เวลาตัวเองสัก สิบ วินาทีก่อนพูดหรือทำอะไร สอง ภาวนาในใจว่า ขอให้เขาพ้นจากความทุกข์ ขอให้ฉันใจเย็น สาม ฝึกแผ่เมตตาทุกเช้า หนึ่ง นาที บอกกับตัวเองว่า วันนี้ขอให้เรามีเมตตา เห็นใจทั้งคนที่ดีและไม่ดี ตอนนี้ผมยังโกรธไหม โกรธครับ แต่โกรธน้อยลง และใจเย็นเร็วขึ้นมาก ผมไม่ได้เปลี่ยนคนอื่นให้ดีขึ้น แต่ผมเปลี่ยนใจตัวเองให้เบาสบายกว่าเดิม และผมอยากให้คุณได้ลองเหมือนกัน เพราะสุดท้ายแล้ว ใจเราคือสิ่งเดียวที่เราควบคุมได้ ยิ่งเราเข้าใจธรรมะ ยิ่งเรารู้ทันอารมณ์ ชีวิตเราจะเบาลงอย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าคุณเคยโกรธง่าย ใจร้อน เหมือนผม วันนี้อาจเป็นวันที่คุณเริ่มต้นใหม่ ด้วยธรรมะข้อนี้ คือ ความเมตตา ถ้าคุณชอบเรื่องแบบนี้ และอยากฟังธรรมะเข้าใจง่าย ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า ขอให้วันนี้ คุณใจเย็นและมีเมตตากับตัวเองนะครับ